พี่ๆเจ้าของคลินิกคนไหนนะคะ ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ หนูกราบค่ะพี่ กราบจริง ๆ ค่ะ ช่วยเอาพี่ชายหนูไปปลูกผมทีค่ะ ทุกวันนี้เขาทำคลิปแบบมีแต่คนเม้นแบบบูลลี่แกอะบูลลี่ผมแกเขาบอกว่าไอหัวล้านมั่ง ไอหน้าผากกว้างมั่ง ไอคิ้วต่ำมั่ง แต่จริง ๆ ไม่ใช่นะคะเขาไม่ค่อยมีผม เขาเป็นคนที่ผมบางมากเลยเดี๋ยวหนูจะทำอะไรให้พี่ดู แค่เปิดพัดลมแค่เนี้ยค่ะ พี่ คือแบบบางทีหนูก็เสียใจนะ มีคนมาบูลลี่พี่หนูอ่ะ เออ ก็แค่คนไม่ค่อยมีผมทำไมต้องพูดอะไรขนาดนั้นอ่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย ไม่ต้องใช้ไดร์เป่าผมเลยพี่ดูดิ แห้งแล้ว กราบกราบจริง ๆ ค่ะพี่ หนูกราบจริง ๆ เอาเขาไปปลูกผมเถอะ นะคะ
จะรีวิวจะรีวิวตลอดชีวิต
ในคอมเมนต์อะ เอาพี่เขาจะรีวิวให้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานก็ตาม อ๋อ ยังนานค่ะ หลายปีค่ะพี่ ประมาณ5ค่ะ 5 4 3 2 1เอาตายสิ เอาไม่เล่นตามบทอ่ะ แล้วใครก็จะสงสารเราแบบเนี้ย ก็รู้อยู่ว่าตัวเองลุกมาก่อนเดี๋ยวฟังก่อน ก็รู้อยู่ว่าตัวเองผมน้อยผมน้อยเนี่ยก็อ้อนวอนเจ้าของคลินิกเขาให้อยู่เนี่ย กราบเขาสิ เนี่ยพี่ดูเห็นไหมเนี่ยโอ้โห แสบตาไปหมดเลย คิดว่ามีดวงอาทิตย์สองดวง โอ้โห แล้วตรงที่มันให้ขึ้นก็ไม่ขึ้นนะข้างหน้าเนี่ย
โอ้ อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้โอ้น่าสงสารโอ้ลูกลูกโอ้อย่าร้องไห้ โอ้ยใจเย็นอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ไปไป
กราบนะคะ ถึงแม้ว่าพี่เขาจะแบบว่าเหมือนลูกวัวเพิ่งคลอดก็ตามอะค่ะ
อย่าร้องไห้
เอาเขาไปปลูกผมหน่อยนะคะ พี่เจ้าของคลินิกนะคะ
ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านอย่าร้องไห้
ไปเข้าบ้านไป
กระหม่อมยิ่งบางอยู่เลย เปียกฝน